สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีตุลตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 มกราคมนะครับว่าความรักของชาวราศีตุลจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มไปดูความรักของชาวราศีตุลกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรบ้างในเดือนมกราคม EP หลังนะครับไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่ของ The High Priestess หรือว่าไพ่ของ Hierophant เห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขามีคำมั่นสัญญา มีความเชื่อมั่นในคุณงามความดี กับความเชื่อใจกับความรักที่ดีมาโดยตลอด ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าในเดือนมกราคมเนี่ย นะครับชาวราศีตุลหลายๆท่านนะครับวันที่ 15-31 มกราคมดวงชะตาเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่าช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจส่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบพลังงานดีๆมอบความรักดีๆมอบความรู้สึกดีๆสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ ฉะนั้น The High Priestess หมายความว่าชาวราศีตุลช่วงนี้เหมือนกับการได้พบเจอ การที่ ทำผลบุญทำผลดีอ่ะเขาเรียกว่าการได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่มันคู่ควรสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวเราเองการเสริมดวงการเสริมบุญการเสริมโชคเสริมลาภเสริมสิ่งดีๆให้กับชีวิต ฉะนั้น The High Priestess ก็เลยนะว่าชาวราศีตุลในช่วงเดือนมกราคมวันที่ 15-31 เนี่ย คุณมีไพ่ของการที่ได้รับกุญแจเงินกุญแจทองหมายความว่าในเดือนนี้ คุณมีทางออกคุณมีการเปิดรับ กุญแจเงินการเปิดรับขึ้นบ้านใหม่การเปิดรับสิ่งใหม่ๆการเปิดดวงชะตาให้ตัวเองเนี่ยมีกุญแจเงินกุญแจทองอาจจะไม่ได้เปิดขึ้นบ้านใหม่อย่างเดียวนะแต่เขาเรียกว่าการเปิดรับ การเงินการทองของชาวราศีตุลนั่นเองครับ ฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีตุลท่านเนี่ยเหมือนกับดวงชะตาคุณเหมือนกับได้รับเงินได้รับทองได้รับความก้าวหน้าการดวงเปิดการชะตาเปิดทำให้ชาวราศีตุลช่วงนี้มีโอกาสพบเจอความรักที่เข้า มาเหมือนกับห่วงโซ่คล้องใจคล้องคอกันหลายคนมีการแต่งงานมั่นหมายหลายคนมีการวางแผนชีวิตหลายคนมีการวางแผนครอบครัวมีบุตรนะครับทำให้ชาวราศีตุลช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลคนงามความดีของคุณส่งผลแล้วนะทำให้คุณได้พบเจอความรักความเมตตาฉะนั้นช่วงนี้ใครก็ตามที่มีความรักดีเนี่ยมีโอกาสได้พบเจอความรักที่คนรักใส่ใจคนรักเข้ามาเอาใจเอาอกเดินทางเมตตาใครพบใครก็รักใครพบใครก็ดีประมาณนี้ส่วนพลังงานของคนที่เลิกราหรือจากไปเนี่ยมีปัญหากันเนี่ย สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความรัก จะเห็นภาพของพระราชาถือดาบหรือว่า King of Swords เข้ามา เห็นไหมครับคนคนหนึ่งถือดาบไว้ในมือเนี่ยเหมือนกับใส่มงกุฎไว้อะ คนรักของชาวราศีตุลที่มีปัญหาหรือเลิกราไปช่วงนี้พอเขาเห็นว่าคุณเริ่มมีการเชื่อมั่นในสิ่งดีๆเชื่อมั่นในรักแท้เชื่อมั่นในความรู้สึกที่เคยให้มาอยู่ตลอดสิ่งเหล่านี้ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งผลให้คุณแล้วนะ มันทำให้ชาวราศีตุลหลายๆท่านเนี่ยในเดือนมกราคมวันที่ 15-31 คือดวงชะตาเดินหน้าดวงชะตาเปิดรับเงินเปิดรับทองเปิดรับความรักที่เป็นคู่ชีวิตคู่แท้หรือการพบเจอความสุขสมหวังดวงชะตาเริ่มมีทางออกที่ดีครับ พอคุณเป็นอย่างนั้น คนที่จากลาหรือเลิกไปหรือมีปัญหากันไปใครก็ตามที่มีปัญหาคนรักช่วงนี้ เขาทำร้ายคุณไปด้วยดาบอาจจะมีการทำร้ายกันไปด้วยการพูดจาการทะเลาะเบาะแว้งการมองคุณไม่ดีการทำร้ายคุณไม่เห็นคุณค่าคุณ หรือการไพ่ของการที่ The Tower เข้ามาคือไพ่ของการที่เคยรักกันมาก่อนเคยช่วยเหลือถึงขั้นใส่มงกุฎหมายความว่าเคยรักกันมีคุณค่าเคยทำสิ่งนี้ร่วมกันมา อยู่ๆก็บอกเลิกอยู่ๆก็ The Tower อยู่ก็นอกใจอยู่ก็ทิ้งกันไป สิ่งเหล่านี้หมายความว่า The Tower King of Swords หมายความว่าสะท้อนผลไปหาคนที่คุณรักที่มีปัญหากันแล้วนะ ก็เลยทำนายว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลย์คนที่จ้องจะทำร้ายคุณคนที่มีปัญหากับคุณหรือเลิกลาจากคุณไป ช่วงนี้ คุณเปิดรับสิ่งดีคุณเจอแต่พรที่ดีคุณเจอแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองดลบันดาล ให้คุณพบเจอความรักความสุขสมบูรณ์สิ่งดีๆในชีวิตส่วนคนที่ทำร้ายหรือเลิกลาจากคุณไปหรือคิดไม่ดีกับคุณไป The Tower เข้ามาจาก King of Swords เขามาถือดาบในมือเขากลับมาเจ็บกลับมาทุกข์กลับมาร้อนรนคุณหลุดพ้นจากสิ่งนั้นแล้วนะ ผมทำนายให้แบบนี้ครับ The Tower คือการจบกับบางสิ่งการเปลี่ยนแปลงกับบางสิ่งเพื่อไปเจอสิ่งที่ดีกว่า ชาวราศีตุลก็เลยมาทำนายแบบนี้ว่าใครก็ตามที่กำลังเดินหน้ากำลังเจอความรักที่ดีกำลังมีความสมบูรณ์หรือกำลังจะเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตช่วงนี้ คนที่เลิกลาหรือจากไปจะกลับมาเจ็บปวดเสียดาย เพราะเขาเมตตากรุณาคุณหมายความว่าคนที่เขาทำร้ายคุณไปกลับมาคิดได้กลับมาคิดผิดที่ทำร้ายคุณเอาไว้ที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจที่ทำให้เสียคุณไปในวันนั้นครับ ก็ได้กลับมาเป็นไพ่ของการที่เขามาเมตตา นะครับเขาอยากจะต้องการคุณเขาอยากจะได้คุณเขาอยากจะโบยบินมาหาคุณด้วยการส่งข้อความบ้างแหละด้วยการเรียกร้องความสนใจบ้างแหละ แต่ชาวราศีตุลไพ่ The High Priestess หรือไพ่ The Hierophant ใบนี้หมายความว่าการหลุดพ้นจากเวรจากความทุกข์จากเวรกรรมจากปัญหาหนักจากปัญหาความเสียจากปัญหาถูกทำร้ายความเจ็บปวด ไปเจอความรักที่เป็นคู่ชีวิตหรือการเปิดรับเปิดเงินเปิดทองเปิดดวงชะตาเปิดชีวิตให้ตัวเองดีขึ้นนั่นเองครับ ชาวราศีตุลไพ่ที่3ขึ้นมาคือ Seven of Pentacles จะเห็นภาพของความรักที่มีคนเข้ามาเก็บเกี่ยวมอบการแบ่งปันผลผลิตที่มอบให้กับคุณ ซึ่งสิ่งเหล่านี้หมายความว่าชาวราศีตุลย์ท่านถ้าคุณเชื่อมั่นในความรัก นะครับถ้าคุณมีปัญหาเรื่องความรักและคุณทำดีที่สุดเรื่องของความรักและเชื่อว่าสิ่งที่เราทำตลอดเนี่ยมันคือความสัญญามันคือความรักแท้มันคือความจริงใจ คนที่จากลาหรือเลิกลาจากคุณไปเนี่ย เขาเจ็บไม่พอเขาเสียใจไม่พอเขาคิดผิดไม่พอแต่7เหรียญคือการกลับมาเสียดายกลับมามองผลถึงที่คุณทำเอาไว้ ก็เลยตอบว่าใครก็ตามที่เลิกลาคนรักไปครับถ้าเลิกลากันไปไม่นานถ้าเลิกลากันไปแล้วเหมือนกับยังติดต่อยังรักษากันได้อยู่แล้วคุณยังรักและให้อภัยให้โอกาสเขา7เหรียญ จะกลับมาเก็บเกี่ยวจะกลับมาขอคืนดีจะกลับมา เห็นคุณค่าเห็นผลประโยชน์นะครับหลายคนมีไพ่7เหรียญหมายความว่าคนรักช่วงนี้กลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาขอยืมเงินกลับมาแอบมองแอบส่งไม่พอแน่นอนคือการแอบมองแอบส่งอยู่แล้วแต่7เหรียญคือการกลับมาเสียดายเลยแหละและ7เหรียญคือการกลับมาแบบขอคืนดีอยากจะกลับมาหาคุณต้องการคุณถ้ามันเป็นไพ่เดือของการที่มันไม่นานเกินไปมันไม่เสียเกินไปมันไม่สายเกินไป สำหรับคนที่เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปครับไพ่7เหรียญกับไพ่ The Temperance ใบนี้หมายความว่าเขาจะกลับมาคืนดีและกลับมาแก้ไขกลับมาดีกว่าเดิมถ้าไม่สายเกินไปนะ มันยังกลับมาแก้กรรมยังกลับมาแก้ความรู้สึกยังกลับมาแก้สิ่งที่เป็นปัญหาหรือความเจ็บปวดความเสียใจต่อกันได้ ก็เลยทำนายแบบนี้กันว่าใครก็ตามที่มีปัญหาคนรักถ้าเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปลองปรับลองแก้ลองส่งคลิปนี้ลองแชร์คลิปนี้หรือแท็กเข้าไปก็ได้นะเพื่อให้กลับมาปรับความเข้าใจกันเพราะอาจจะเป็นปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจเรื่องของอารมณ์หรือเพิ่งเลิกเพิ่งลาหรือการตัดสินใจที่ผิด หลงผิดโดนของคิดไม่ได้นะครับการเตือนสติกันแต่ใครก็ตามที่เลิกลาคนรักไปเกินครึ่งปีแล้วเนี่ยไพ่ Temperance ใบนี้บอกชาวราศีตุลย์หลายๆท่านในเดือนมกราคมวันที่ 15-31 ว่านางฟ้านางสวรรค์ทูตสวรรค์ พระเจ้านะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ศาสนาอะไรก็ได้นะครับหรือใครมีศาสนาการกระทำผลที่คุณทำผลบุญของคุณ การกระทำดีมาตลอดการทำในความรู้สึกที่ดี ความเชื่อมั่นในตัวเองมาตลอดมันสะท้อนกลับมาหาคุณให้คุณได้รับความรักที่เข้ามาแทนที่ครับ ฉะนั้น Temperance หมายความว่าช่วงนี้ชาวราศีตุลย์ท่านมีการพบเจอความรักใหม่ๆที่เป็นรักที่ดีครับ รักที่ดีที่หมายความว่าการพบเจอคู่บุญการพบเจอคู่บุญบารมีเข้ามาส่งเสริมดวงชะตาให้ชาวราศีตุลย์ท่านพบเจอคนรักที่เป็นเหมือนกับพ่อเทพบุตรแม่เทพบุตรแม่พระพ่อพระ เจ็ดเหรียญคือการพบเจอความรักที่สายเปย์นำพาผลผลิตนำพาเงินนำพาทองนำพาการสร้างครอบครัวนำพาการปกป้องดูแลมาให้กับคุณ ส่วนคนที่ปัญหามีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ยคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะมีโอกาสได้ท่องเที่ยวมีโอกาสได้มั่นหมายผมพูดไปมีโอกาสได้วางแผนชีวิตลงหลักปักฐาน ซื้อบ้านวางแผนครอบครัวทำสิ่งดีร่วมกันทำบุญร่วมกัน ส่วนใครที่มีปัญหาเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปหรือมีปัญหากันไปเนี่ยก็จะเป็นไพ่เจ็ดเหรียญกับ Temperance คือการกลับมาแก้ไขกลับมาทบทวนกลับมาปรับความเข้าใจกันแต่ Temperance คือการเตือนชาวราศีตุลกับคนที่มีปัญหากันว่าพยายามคิดให้มันเร็วพยายามปรับแก้ให้มันทันก่อนที่จะจากกันก่อนที่มันจะพังไปมากกว่านี้ก่อนที่ชาวราศีตุลจะมีการเปลี่ยนแปลงดวงชะตานะครับเพราะเราเจ็บเราเสียใจมากเรารักเรารักมากเราทนเรารอเรารอมากแต่ถ้าเกิดเราออกมาแล้วผ่านพ้นความเสียใจน้ำตามันไม่เหลือแล้วเนี่ยให้ไปแม้กระทั่งตัวให้ไปแม้กระทั่งใจเนี่ย Temperance เห็นไหมครับทำดีแต่ไม่ได้รับความรักทำดีแทบตาย สุดท้าย Tower สุดท้ายพังสุดท้ายไม่ที่อยู่ ถ้าเกิดเราออกมาไกลถ้าเกิดเรารู้สึกหายแล้วเนี่ย เปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยเราจะไม่กลับไปอีก ฉัน Four of Cups หรือไพ่สี่ถ้วยใบนี้บอกชาวราศีตุลย์ท่านว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าตัวเองทำดีหรือรักใครสักคนหนึ่งแต่อยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่ใช่ที่ของเรา อยู่ตรงนั้นแล้วเหมือนกับไม่ได้รับความรักรักอยู่ข้างเดียวอะ ต่อรักยังไงต่อให้ดียังไงต่อให้ทำดีแค่ไหนรักเท่าไหร่ให้เท่าไหร่ มันก็ไม่พอเนี่ยเขาก็ไม่รักเขาก็ทิ้งเขาก็ทำร้ายเราอะนะครับเขาลืมไปแล้วเขาไม่เหมือนเดิมเขาเปลี่ยนไปเนี่ย สี่ถ้วยคือการที่อย่ากลับไปเจ็บอย่ากลับไปทุกข์อย่ากลับไปหาเขาอีกเลยถ้ามันไม่ใช่ที่ของเราถ้าเขาไม่ต้องการถ้าเขาไม่มีคุณค่าถ้าเราไม่มีคุณค่าตรงนั้นครับ ฉัน Four of Cups หมายความว่าใครก็ตามที่เลิกลาคนรักทำนายให้แบบนี้ด้วย เกิน 6 เดือนเกินครึ่งปี เกิน 1 ปีขึ้นไป ไม่ต้องกลับไปเสียดงเสียดายไม่ต้องกลับไปรู้สึกอะไรแล้วนะ เพราะคุณเหมือนกับผ่านพ้นสิ่งที่ชั่วร้ายผ่านพ้นความเจ็บปวดเห็นไหมน้ำตามันไหลออกไปแม่น้ำแม่น้ำตกไหลออกมาจนน้ำตาตกในแล้วอะร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาแล้วก็มี ฉันจะกลับไปลบทวนจะกลับไปเจ็บจะกลับไปเสียใจกับสิ่งที่ทำดีที่สุดแล้วรักไปแล้วครั้งหนึ่งแม้ว่าจะยังรักอยู่ครับแม้ว่ายังเคยรู้สึกอยู่ยังรู้สึกถึงความรักความดี แต่ มันไม่ใช่ที่ของเราไปเจ็บไกลๆไปเสียใจไกลๆ ดีกว่าเจ็บปวดเสียใจเป็นของตายเสียชีวิตเสียใจร้องไห้เป็นของตายอยู่ตรงที่เดิมๆครับซึ่งใครรู้สึกแบบนี้ไม่ต้องกลับไปครับเพราะคุณจะต้องมันคือการที่คุณไม่ต้องกลับไปเจ็บไม่ต้องกลับไปเสียใจไม่ต้องกลับไปเสียดายคือการผ่านพ้นปัญหาชีวิตการผ่านพ้นความทุกข์ส่วนคนที่ทำร้ายคุณหรือทำให้คุณเจ็บหรือทำให้คุณเสียใจหรือมีปัญหาคุณไป เขา จะรู้สึกตัวคิดได้เขาจะความเจ็บปวดความเสียใจทั้งหมดมันจะย้อนไปหาเขามันเหมือนกับการผ่านพ้นเวรผ่านพ้นกรรมผ่านพ้นความทุกข์ผ่านพ้นความเสียใจแล้วไปเปิดรับกุญแจเงินกุญแจทองเงินทองไหลมาเทมา เปิดดวงชะตาเปิดชีวิตเปิดดวงเปิดความรักเปิดชีวิตให้ตัวเองดีกว่านะครับมาดูไพ่ใบต่อมาของชาวราศีตุลนะครับในช่วงของเดือนมกราคมกันดีกว่าว่าเป็นเช่นไรบ้างแล้วก็การแนะนำ ไพ่ใบแรกขึ้นมาคืออัศวินถือดาบครับช่วงนี้ชาวราศีตุลท่านนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องความรักในเดือนมกราคมนะครับชาวราศีตุลในวันที่ 15-31 เนี่ยมีใครสักคนอยากจะขอโทษคุณหรือว่ามีช่วงนี้คนรักที่เข้ามาใส่ใจ เข้ามาเมตตามากๆช่วงนี้ชาวราศีตุลท่านได้รับการเมตตาจากการช่วยเหลือจากคนรอบข้างพลังงานดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง นะครับก็เลยแนะนำแบบนี้ว่าใครก็ตามนับถือศาสนาอะไรนับถือศาสนาคริสต์ก็ไปโบสถ์นะครับเสาร์อาทิตย์มิสซาที่ผ่านมาคริสต์มาสนะครับส่วนใครก็ตามที่นับถือศาสนาอิสลามก็อยากให้ทำละหมาดไปเรื่อยๆด้วยนะครับแล้วก็ปฏิบัติในทางที่ดีถูกต้องนะครับส่วนศาสนาพุทธก็อยากให้ทำบุญทำทานนะครับมีจิตเมตตากรุณาหรือใครก็ตามที่ไม่นับถือศาสนาเลยก็อยากให้ทำในเชื่อมั่นในการกระทำของตัวเองและทำในสิ่งที่มีคุณค่าสิ่งดีๆกับชีวิตเพราะมันคือการเปิดรับชีวิตที่ดีครับอัศวินถือดาบคือการนำพาความสุขความเจริญชาวราศีตุลช่วงนี้ได้พบเจอความสบายใจการผ่านพ้นปัญหาชีวิตต่างๆในปีนี้คุณจะพบเจอดวงเสริมเสริมดวง เปิดรับพลังงานดีเปิดรับการช่วยเหลือดูแลความรักความเมตตาทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนจากทุกข์เปลี่ยนจากเจ็บเปลี่ยนจากพลังงานปัญหาที่มันเล็กๆน้อยๆเนี่ยให้มันดีขึ้นให้มันเปิดผ่านไปแบบง่ายดายอะไรอย่างเงี้ยเลยนะและไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะส่งเสริมเรื่องของการที่การเงิน7เหรียญเดี๋ยวไฮพีทการสอบติดการทำสิ่งดีๆการทำงานที่มันเหมือนกับต้องสอบเข้าหรือการที่การทำงานผลบุญผลงานที่คุณทำเนี่ย มันจะได้รับผลตอบแทนในปีนี้เขาจะเห็นเล็งเห็นนะครับผลงานของคุณด้วยเรื่องของการงานการเงินทำให้ผลตอบแทนปีนี้มีเงินเหลือมีเงินเก็บมีผลกำไร ทำนายให้ชาวราศีตุลเลยว่าช่วงต้นปีพยายามประคับประคองมันให้ดีครับไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่ของ Seven of Wands หรือ7ไม้เท้า สำหรับใครก็ตามไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะแนะนำชัดเจนเลยว่า พยายามเอาตัวเองก่อน พยายามปกป้องตัวเองก่อน พยายามเหมือนกับอย่าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งทำอะไรให้ใช้สติทำอะไรให้นึกถึงหน้านึกหลัง นึกตัวถึงตัวเองให้มากๆว่าทำแล้วจะไม่เจ็บกลับมาทำแล้วจะไม่เกิดปัญหาตับกลับมา ฉัน Seven of Wands หมายความว่าทำอะไรก็ได้ครับ ที่ตัวเองเนี่ย ดีสำหรับตัวเองไม่ใช่เจ็บทีหลัง นะครับ ไม่ใช่รักอยู่ข้างเดียว ไม่ใช่เจ็บอยู่ฝ่ายเดียว ไม่ใช่รักพยายามอยู่ฝ่ายเดียวสุดท้าย เรารักเขาอยู่คนเดียว เขาเปลี่ยนไปตั้งนานแล้ว เขาหมดรักเราไปตั้งนานแล้ว ฉันไพ่เจ็ดไม้เท้าไปหมายความว่าหลายๆคนยังอยากจะกลับไปหาคนที่คุณรักยังกลับไปใจอ่อน พยายามห้ามใจตัวเองไม่ให้รักเขาพยายามต่อสู้กับใจตัวเองครับ ฉันเจ็ดไม้เท้าก็เลยแนะนำว่าช่วงนี้คืออยากจะให้เชื่อมั่นในตัวเราเอง เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำเอาไว้ อย่าทำร้ายตัวเอง และเจ็ดไม้เท้าคือการปกป้องกลับมารักตัวเองกลับมาสู้เพื่อตัวเองก่อน กลับมาโฟกัสการงานการเงินชีวิตความรักดีๆ ให้กับตัวเราเองก่อนครับ อย่าเพิ่งปิดกั้นอย่าเพิ่งใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ อย่าเพิ่งมีกำแพงกับตัวเองจนเกินไปนั่นเองนะครับไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของไพ่8ถ้วยครับทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลในช่วงเดือนมกราคมว่าวันที่ 15-31 เนี่ยคือการเดินทางไปเจอดวงจันทร์ ไปเจอความฝัน ไปเจอความสุขความบริบูรณ์ออกมาจากความมืดเห็นไหม แต่สิ่งที่คุณออกมาเนี่ยมันคือคลื่นซัดสมด้วย การผ่านพ้นปัญหาการปล่อยวางการหลุดพ้นของชาวราศีตุลจะเกิดขึ้นครับในปีนี้ มันจะผ่านพ้นความเสียใจความทุกข์ต่างๆ ปัญหาต่างๆ จะไม่มีแล้วนะ มันคือการออกมาจริงๆครับ และแปดถ้วยหมายความว่าการพบเจอสิ่งต่างๆ ที่พอคุณเดินออกมาแล้วอะ ความรักมันอยู่ตรงนั้น เขายังเห็นถ้วย8ใบเขายังเห็นความรักของคุณมากมาย ก็เลยทำให้ว่าชาวราศีตุลท่านคนรักที่เลิกลาหรือจากไปในปีนี้ จะมีการตามกลับมาหาคุณจะมีการกลับมาขอความรัก เห็นคุณค่า กลับมาเดินตามหาคุณครับ แต่คุณเดินออกไปไกลแล้วหรือยัง หรือคุณยังอยู่ด้วยความเจ็บปวดแต่คุณยังเสียใจยังรักแล้วก็รอเขาอยู่ ฉันอย่างที่บอกครับในปีนี้ คนที่เลิกลาหรือจากไป จะมีการที่กลับมาวนเวียนกลับมาแบบรักษายืมเงินขอความรักขอคุณค่าเสียดายแอบมองแอบส่ง แต่คุณอยากจะกลับไปหาเขาไหมเพราะไพ่แปดถ้วยหมายความว่าถ้าเกิดเราเดินออกมาไกลแล้วเนี่ยออกจากความเจ็บปวดมาแล้วปล่อยวางหลุดพ้นแล้วอย่ากลับไปอีก นะครับแปดถ้วยคือการปล่อยวางนะครับ ประมาณนั้น ไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาครับเป็นไพ่ของ The Hermit ทำนายบทสรุปดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนมกราคมวันที่ 15 ถึง 31 นะครับว่าการแอบมองแอบส่งค่อนข้างจะชัดเจน คนที่ทำร้ายคุณหรือเสียคุณไปเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาจะกลับมาทุกข์ทนกลับมาคิดถึงสิ่งดีๆกลับมานึกถึงความทุกข์ทรมาน เขาจะเจ็บเหมือนกับมากกว่าคุณด้วยซ้ำนะครับซึ่ง The High Priestess กับ The Hierophant นะครับมันคือไพ่ใบเดียวกันไปขอโทษครับไพ่ The High Priestess กับไพ่ The Hierophant คือใบเดียวกัน เขาจะคิดถึงและเมตตาคุณเขาจะรู้สึกคิดได้ กลับมาคิดถึงคุณด้วยความเจ็บด้วยความทรมาน ต้องการคุณโหยหาคุณ เพราะเขาเมตตาคุณมากช่วงเนี้ย คุณดีขึ้นทั้งเรื่องการงานการเงินความรัก แต่คนที่ทิ้งคุณไป กลับมาคิดได้กลับมาเสียดาย กลับมาแบบอยากได้คืนทรมานอะไรอย่างเงี้ยมากๆเลยนะ รักคุณโหยหาคุณอะไรอย่างเงี้ยเลยแหละ แต่ The Hermit หมายความว่าชาวราศีตุลมีความรู้สึกที่เจออนาคตไกล มีความรักดีๆมีผลบุญมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเสริมดวงชะตาแล้วนะ ฉันไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีตุลครับว่า The Wild Swarm Dedication การมีผลบุญการมีอุทิศอุศลให้กับคนรักให้กับคนเมตตามีจิตใจที่ดีเมตตาปล่อยไปตามธรรมชาติปล่อยไปตามดวงชะตาครับเพราะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะส่งผลกลับมาหาคุณด้วยการที่พบเจอแก้ว3ประการพบเจอการเงินการงานชีวิตที่ดีสุขสมบูรณ์ นะครับสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนั่นเอง ฉันช่วงนี้ชาวราศีตุลท่านไพ่แนะนำว่า อาจจะมีการทำอะไรที่มันดีๆสิ่งดีๆกับชีวิตตัวเราเองแนะนำแบบนี้และการเปิดรับเปิดดวงชะตาเปิดรับสิ่งดีๆอย่าไปจิตตกอย่าไปคิดลบอย่าไปมองว่าตัวเองแบบไม่เจอเลยไม่เห็นมีเลยหลายๆคนเป็นอย่างนั้นนะครับถ้าคิดอยู่แบบนั้นมันก็จะไม่มีหรอก หัดเปิดความคิดหัดเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาบ้าง ไม่ใช่โทษแต่ตัวเองไม่ใช่มองว่าคนอื่นเขาไม่รักเราแต่เราไม่เคยมองตัวเองเลย ตัวเองมีคุณค่าเห็นไหมครับมีความสวยงามในแบบของเราในธรรมชาติของเรา และพบเจอความสุขสมบูรณ์ด้วยซ้ำทั้งเรื่องการงานการเงินมีผลตอบแทนเยอะแยะผลผลิตเยอะแยะ ที่จะหาเข้ามาหาคุณในช่วงของมกราคมแล้วก็ปีนี้ครับ ฉะนั้นเก็บเกี่ยวมันซะ ขอบคุณชาวราศีตุลทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ